และที่แน่ๆกาแฟเนี่ยเป็นของที่เราอยากได้มากๆเลยเวลาเดินทางไกลอ่ะ
หมายถึงตอนนี้
ตอนนี้ก็อยากเดี๋ยวรออยู่
หรือ โอเค
<laughs> หลังจบรายการนะคะแต่ว่าคนที่เดินทางไกลเนี่ยกาแฟช่วยได้นะคะใครใช้เส้นพัทลุงไปสงขลาเนี่ยแวะชิมกาแฟที่นี่เป็นกาแฟริมทางนะคะแล้วก็เป็นจุดเช็คอินสวยๆได้ด้วยมีรถสีเหลืองๆ
อืม อืม
Land Rover จอดอยู่ให้ถ่ายรูปได้ด้วยนะคะแล้วมองไปรอบๆเนี่ยจะเป็นวิวเขาสวยเลยกาแฟก็รสชาติดี จุดนี้นะคะอยู่ริมถนนสายพัทลุงสงขลาฝั่งขาล่องใต้อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะคะผ่านไปก็จะได้เห็นรถ Land Rover สีเหลืองสะดุดตาเลยเขาจอดอยู่ใต้ร่มไม้นะคะก็มีเครื่องดื่มชากาแฟชื่อว่า Coffee Land นะซึ่งนักท่องเที่ยวนิยมแวะมานั่งดื่มกาแฟแก้วละห้าสิบบาทนี่แล้วก็ชมวิวภูเขาสวยๆใต้ต้นไม้ที่ร่มรื่นนะคะลมก็พัดเย็นสบายถ่ายรูปเก๋ๆได้เลยกับรถนะคะซึ่งเจ้าของร้านชื่อว่าคุณพัชรวัฒน์นะคะบอกว่ารถเนี่ยเคยเป็นรถผู้ดีอังกฤษนะมีความเท่สวยงามในตัวเองก็นำมาจอดโชว์เอาไว้พร้อมกับเปิดร้านขายเครื่องดื่มชากาแฟไปในตัวค่ะเน้นให้คอชากาแฟมานั่งพักผ่อนทอดสายตาชมวิวเหมือนมานั่งผ่อนคลายราคาเครื่องดื่มไม่แพงนะคะเพราะว่าไม่ได้ติดแอร์ไงแล้วก็ไม่ได้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรที่ปั่นกาแฟสดก็ใช้หม้อไฟจากแบตเตอรี่ต้นทุนเขาไม่สูงมากค่ะทุกวันนี้ก็เลยเป็นจุดพักผ่อนของขาประจำเป็นจุดพักรถของนักท่องเที่ยวที่ผ่านมาด้วยนะคะเจ้าของร้านยังบอกด้วยนะคะว่าก่อนหน้านี้เคยเปิดร้านพิซซ่าอยู่ย่านลาดกระบังกรุงเทพนี่แหละค่ะแต่ว่าต้องกลับมาดูแลพ่อแม่ที่บ้านเกิดก็เลยหันมาเรียนรู้การชงกาแฟแล้วเรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยนะจนได้รสชาติที่ลงตัวก็เลยมาเปิดร้านแล้วก็สร้างแลนด์มาร์คด้วยการนำรถมาจอดโชว์ไว้เลยผลตอบรับดีมากเลยนะคะใครผ่านมาก็แวะกันได้ร้านเขาเปิดทุกวันเลยค่ะ
อืม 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 ครับ โอเคแลนด์มาร์คสำคัญเลยเห็นสังเกตง่ายเห็น Land Rover สีสีเหลืองเข้าไปกันได้
มีคนจอดถ่ายรูปกันอยู่ด้วยค่ะ
ครับ